โพสสวยๆโพสสวยๆ อ้าวกูสิฮู้นำหัวมึงซะบ่ อ้าว เมื่อมามึงสวย สวยหามึงสูงคาคืบนี่
เอ้า เสียก็เสีย
โอ้ยสวยสวยสวย โอ้ยสวย
ใส่แว่นตา
บ่แม่นดอกไม้นั่นสวย
คนก็สวยคือกัน
เอี่ย
วันวาเลนไทน์นะคะวันนี้ วันแห่งความรัก
สวยสวยถ่ายมุมใดแน่
เอามุมกอไผ่บ่เอาได้กอไผ่นำ
บ่ยาวกอไผ่เอาแตะปาดอกอันนี้แหม
หนาคักเลย
อือหนาคัก
บ่เห็นกูดอกเห็นแต่ต้นไม้นี่ล่ะ
บ่กูย่านแมงภู แมงภูยังมันกระดอกกระเดือแท้
ไม่กินเกสร
มากินน้ำหวานเนาะ เฮาปลูกปอเทืองแล้วเฮาเลี้ยงผึ้งเลยเนาะ แม่นบ่ล่ะ บุ้ยโพดงามอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค งามแล้วเนาะ
อย่าไปเอาเสื้อสีขาวมาใส่บาด
ไปเปลี่ยนเสื้อ
บ่สุกโลดมันเป็นเสื้อแขนกุด
เอามันก็ฮ้อนตีห่า
เอากับเสื้อใส่ เสื้อสีขาวมันเป็นแขนกุด ใส่หมวกมันบ่เฮ้ย
เออ เอาที่มึงสบายใจโลด สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่ากับแอป อุ้ย แอปบ่ซั่น <laughs> ช่องแอ้วบ้านชาติ พี่น้องพามาเบิ่งปอเทืองเขาเจ้าปลูกไว้ แต่ว่ามันภูหลายหลาย ภูแบบหลายภู ภู ภู พี่น้อง งามงาม แบบมากับหมู่ เจ้าของมาหยอดยางกันเลย มาถ่ายรูป เบิ่งพี่น้อง มาจบตายแท้ ยามนั้นเฮากะ คันมันเป็นหน่วยนี่ เฮาก็เก็บหน่วยมันไว้เด้เนาะ ไว้หว่าน ปีหน้าผู้ข้านี่สิปลูกคือกัน สิหว่านไว้ โอ้ย มาจบแท้พี่น้อง เหลืองห่วยเหี่ยอยู่ โอ้ย งาม งามแฮงหลาย ผู้ข้านี่สูง 172 เด้อพี่น้อง จนพี่ ต้นมันนี่หม่องงามก็งาม พุ้นเด้อพี่น้องเบิ่ง หมู่มาแล้ว <laughs> โอ้ย เปลี่ยนชุดจังไหนมันก็เป็นกระด้างกระเริงตัวอีบ้า เฮ็ดไปสู่ทีบทั่วแดนแท้
เออ
โอ้ย เมียฝรั่ง มาพี้ พี้ มาพี้ มายืนหม่องนี้ นี่ นี่ มายืนหม่องนี้ นี่ นี่ พี้มา พี้มา
มื้อใหม่เฮาจั่งนัดกันมาใหม่ เอาเสื้องามๆมาถ่าย
ใส่ชุดเจ้าสาวที่ได้ถ่ายพรีเวดดิ้งเนาะ
บ่
นั่นยืนหม่องหั้นเฮ้ย เออ เออ นั่นล่ะ
เอาโทรศัพท์พอยืนถ่าย
นี่ล่ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวซะก่อน ถือไว้ซะก่อน ให้กูถ่ายซะก่อน เออ เออ นั่นแหละ
คือบ่
คือเหรอเนาะ คือเมียฝรั่ง โอ้ย ใส่แว่นตา หามือ
เสื้อมันเห็นคอบ่ คอมันโปกบ่
เออ คอมันโปก มันเห็นสีน้ำเงิน
อีเพิ่ง เฮาสิดึงลง ยายมันเห็นตัวเสือ
เอ้าเปิดพุ่งให้หมู่เบิ่งพร้อมมันเอ้า
เอาก็หันหนีสักคนสิ
ไว้หันหนีจึงถ่ายวิดีโอลง YouTube
เอาก็หันหนีกันยังบ่
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้ว บ้านชาติเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่หงก็ได้ยินดอก
หูใส่ข้างนอก
เอาหงทองมันติดตามอยู่ ติดตามช่องอยู่ จิแม่นกูภูมิใจหลาย มีคนติดตาม 23 คน
อ่ะกระซังมันแขนเสือดีแล้วสวยแล้ว
<laughs> โอเคแล้วบ่ อู้สวยค่ะ บิดหน่อย บิดหน่อย <laughs> โอ้ยบิดค่ะ โอ้โหสวย <laughs> บิดไปทางนู้น บิดไปทางนู้น โอเค
แต่กลบ
เฮ็ดเหมือนสำเรื่องนั่นนะเฮ้ย
ต้องเดินอะไร
สำเรื่องเสียงตาเบิงเฮาทั้งข้างนี่ เออ ลองเอาหมวกออกดูหน่อยเฮ้ย เออนั่นแล้ว เฮ็ดมือแบบ โอเค นี่ล่ะ <laughs> นี่กรอบรูปกูบ่มีหยังมีแต่รูปมึงอีปากมึงเอ้ย
เอาค่อยๆหน่อยนะ
ฮะ เอ้าเฮาถ่าย YouTube อยู่เลยเฮ้ย
ชอบ
เอามาเอามาซั่นเอามาเฮาสิถ่ายให้ กล้องเฮาก็งามอยู่เด้อเด้อเฮ้ย
เอามันกระจง
เอ้ากูคือกลับหัวกลับหาง
ส่งไปให้มันเย็บปีดู
รหัสอีหยังอีภาคยำปอดมึง
เบอร์ได้เบอร์ได้
โอ้ย กูเนี่ยย้อนพ่อข้าวกูยังในเหือออกอยู่มึงคือย่อยล่ะ
เอาเป็นคนหูนี่
ไว้ไว้มันสิวิ่งมาหวาน อ่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้ว บ้านชาติในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเท่านี้ละสเพเฮระคุยกันกับหมู่สองคน แล้วเราบ่เฮ้ยเอา
เปิดสายบาทมาจาก
โอ้ย
พอเทื่องแล้วลูกตายไปแล้ว
บ่ตายดอก เฮ้ย
ที่ตั้งงาน
เออคือแจ้งดีแต่โทรศัพท์ หันหน้ามาเฮ้ย
นับในที่หนึ่งสองสาม
บ่แล้วนับเพียงหยังเนาะเออสวย ยกมือขึ้นสูงๆยกกว้างๆบ่แม่นเออจังซั่นล่ะโอ้ยมึงมันก็ได้อีห่า
กำลังเนาะ
อู้สวย
เอามันได้ก็ไฟได้เมียง
เออหันหน้าตรงๆโอเค รูปนี้นะหยุด เอ้าเปลี่ยนท่าไปโลดเฮ้ยมักแนวไหนไปโลด เออเออสิจังไหนก็เฮ็ดกูสิถ่ายมันหมดนั่นล่ะอ้าวบิดไปหันไปถ่ายตาบอกมักท่าไหนท่าบิดไปโลดเดี๋ยวกูถ่ายเอง
ที่รถเต็มอัลบั้มเขาบอก
สร้างว่าอุ้ยสวยเฮ้ยสวย สวยสวย อุ้ยงามงามเฮ้ย
ทำไม
อุ้ยบักหลายรูปนึงเฮ้ย
ปลาเทืองปอเทืองน้ำมุน ปอเทืองน้ำมุน
เอาไป เขาจะออกจากโหมดกล้องได้เฮ้ย
เอา จะเริ่มระบาด ปิดบอก
เออ
ใจบาด
จิ้มกลาง โอ้ยถ่ายรูปสิถ่ายอีหยังหาเฮ็ดหยังก็บ่เป็น เท่าแล้วเท่าเลยหามเอ้ย
เนี่ยมันคือของแดงมันเป็นเฮ็ด ปิดใจแบบปีนี้นะเนาะ
โอ้ยกูบ่จัก ปัดมาจบเถอะพี่น้องเอ้ยจบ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 
จบแล้วเนาะ งามมากเลย
เอาสิเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอลมันซ่าเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นว่า ลำลาพาจากกันไปคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยหามึงจะเป็นเขากล้อง สวัสดีนี่เด้อพี่น้อง <laughs> สวัสดี คลิปหน้าพอกันไหม